เป็นผู้หญิงเรียนวิศวะจะดีหรอ จะมีงานทำหรือเปล่า ต้องปรับตัวเยอะไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mimisecret นะคะ วันนี้มีมาในหัวข้อผู้หญิงกับวิศวะ น้องๆผู้หญิงหลายคนที่อยากเข้าวิศวะน่าจะอยากรู้นะคะ มี่จะแบ่งออกเป็นการเรียนกับการทำงานนะ มาเริ่มที่การเรียน คือทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าคณะวิศวะเป็นคณะที่มีผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิง ถ้าให้เทียบกันรุ่นของมี่ก็ หนึ่งพัน คน มีผู้หญิง สองร้อย คน ก็เทียบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรุ่นนะคะ ถือว่าสัดส่วนห่างกันมากพอสมควรเลย แต่มี่คิดว่าในอนาคตอะสัดส่วนของผู้หญิงจะเพิ่มมากขึ้นนะ พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหม เราก็เป็นหญิงล้วน เพื่อนๆก็จะถามบ่อยมากว่ามาจากหญิงล้วนต้องปรับตัวเยอะไหม ตอนเข้ามาแรกๆนะคะ ด้วยความที่ผู้หญิงมันน้อยใช่ไหม ผู้หญิงหลายๆคนอะก็จะพยายามหาเพื่อนผู้หญิงเกาะกลุ่มกันไว้ มี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ตอนปีหนึ่งอะมี่ก็ยังไปไหนมาไหนกับเพื่อนผู้หญิงอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนั้นอะมี่ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก เพราะว่ามีเพื่อนผู้หญิงหลายคนของมี่เหมือนกันที่มาจากหญิงล้วนนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เรามาจากโรงเรียนหญิงล้วนใช่ไหม เวลาผู้ชายเล่นมุกที่เกี่ยวไปทาง sexual หน่อยๆ เราก็จะไม่เข้าใจใช่ปะ เขาก็จะชอบถามว่าเข้าใจเปล่า อันนี้เข้าใจเปล่า แล้วก็จะไปถามผู้หญิงที่มาจากสาขานะว่าเข้าใจใช่ไหม อะไรแบบนี้ ไม่ดีนะคะทุกคน โอเค พอปีหนึ่งผ่านไป ปีสองอ่ะ ที่คณะมี่จะมีการแบ่งภาคนะคะ แล้วเพื่อนผู้หญิงในกลุ่มมี่อ่ะ แต่ละคนก็เข้าภาคไม่เหมือนกันเลย อย่างมี่อ่ะเข้ามาโยธาอยู่คนเดียว เพื่อนที่รู้จักที่เข้ามากันด้วยอ่ะก็มีแต่ผู้ชาย มี่ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มผู้ชาย ซึ่งมี่จะบอกว่าถ้าใครพบเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้รีบหาเพื่อนผู้หญิงด้วยสักคนหนึ่งจะดีกว่า เพราะอะไร เพราะว่าตั้งแต่ปีสอง สาม สี่ใช่ไหม มี่ก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนผู้ชายมาตลอด มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่าเรื่องที่เราคุยกันอะบางอย่างมันจะไม่ตรงกันใช่ไหม คือเวลาคุยกันอะเรื่องที่เราคุยกันได้ มี topic ร่วมกันอะมันก็โอเค แต่มันจะมีบางอย่างที่เป็นเรื่องที่ผู้หญิงเขาคุยกัน หรือว่าผู้ชายเขาคุยกัน เรื่องที่ผู้หญิงเขาคุยกันก็อย่างเช่น ความสวยความงาม เครื่องสำอาง การทำผม การแต่งตัว อะไรพวกนี้ใช่ไหม คือผู้ชายเขาก็ไม่อินกับเราอะเราก็จะไปคุยอะไรแบบนั้นกับเขาไม่ได้ ส่วนบางทีอะผู้ชายเขาก็มีเรื่องที่เราไม่ได้อินกับเขาเหมือนกัน อย่างเช่น สำหรับมี่ก็อย่างเช่น เขาคุยกันเรื่องรถ เรื่องดูบอล ใครแข่งกับใคร ใครชนะกับใคร หรือว่าเรื่องผู้หญิง เราก็ไม่ได้ไปอินกับ topic ที่เขาคุยกันอะนะ ถ้าในระยะสั้นๆน่ะมี่ว่ามันไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าในระยะยาวแล้วอะอย่างมี่ก็คือปีสองปีสามปีสี่สามปีใช่ปะสามปีที่มี่อยู่กลุ่มผู้ชาย บางทีมี่ก็จะมีความรู้สึกเหงาบ้างเล็กน้อย คือเพื่อนผู้หญิงมันก็มีแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เจอหน้ากันทุกวัน ไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวกัน เหมือนกลุ่มที่มีอยู่อะนะ พูดถึงเรื่อง topic ที่ผู้ชายคุยกัน มันจะมี topic นึงที่มี่รู้สึก อึดอัดแล้วก็เสียใจมากก็คือ เรื่องที่ผู้ชายคุยกันเรื่องผู้หญิงนะคะ มาพูดถึงเรื่องการคุกคามบ้างดีกว่าว่ามี่โดนคุกคามทางเพศบ้างไหม สำหรับมี่เองอ่ะมี่รู้สึกว่ามันก็มีบ้างตามจังหวะสังคมของทุกวันนี้จะให้ไม่มีเลยก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าผู้หญิงทุกคนก็น่าจะเคยโดนผู้หญิงทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าถ้าถามถึงการคุกคามที่ร้ายแรงที่โดนตรงๆอะไรเงี้ยเอ่อมี่ยังไม่เคยโดนนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่โดนนะคะเพราะว่ามี่ก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่โดนคุกคามทางเพศบ่อยมาก แล้วก็ถึงมี่จะไม่ได้โดนคุกคามทางเพศโดยตรงใช่ไหมแต่ว่ามี่รู้สึกว่ามี่โดนคุกคามทางเพศทางอ้อมตลอดเวลาเพราะว่าเวลาผู้ชายคุยกันเรื่องผู้หญิงอะค่ะเขาก็จะพูดถึงผู้หญิงคนอื่นผู้หญิงที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าเมาส์ถึงคนที่ไม่ได้อยู่ณตรงนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นคนที่โดนพูดถึงอะก็จะไม่มีทางรู้นะคะว่าเขาโดนพูดถึงแต่ว่าคนที่รู้อะคือมี่เองแล้วมี่ก็ยอมรับว่ามี่ก็รู้สึกอึดอัดใจมากแต่ว่าณตอนนั้นมี่ทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะคะมันเป็นไปตาม กระแสสังคมณตอนนั้นน่ะเรื่องนี้พูดยากมากเพราะว่าถ้าเรา พูดเยอะๆเราออกมาขอเอาเยอะๆอะมี่ว่ามันก็ส่งผลต่อความสัมพันธ์ของมี่กับเพื่อนๆนะมันอาจจะกลายเป็นว่าเวลาเพื่อนมาคุยกับมี่อ่ะเพื่อนเขาต้องคิดมากขึ้นระวังตัวมากขึ้นมันไม่สนิทใจเท่าเดิมอะไรเงี้ยซึ่งมี่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนั้น ก็เรื่องนี้ฝากถึงเพื่อนๆผู้ชายที่อาจจะได้ดูอยู่นะคะมี่คิดว่าเรื่องเพศพวกนี้เรื่องปิตาธิปไตยอ่ะมันเป็นไปตามกระแสสังคมอ่ะมันฝังรากลึกมากับเรากับคำสอนที่เราเติบโตมาที่ผ่านมามันก็แล้วไปแต่ว่าอยากให้ทุกคนตระหนักถึงเรื่องนี้มากขึ้นเพราะว่ามันเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตผู้หญิงด้วยโอเคข้ามเรื่องจริงจังกลับมาที่การเรียนของเรานะคะมี่เห็นว่าส่วนใหญ่อะผู้หญิงจะตั้งใจเรียนมากกว่า อันนี้จริงๆนะคือผู้หญิงจะเข้าครบกว่าจดเลคเชอร์ครบ print sheet ครบทำการบ้านครบคือผู้ชายมันก็เยอะด้วยแหละมันก็มีหลากหลายรูปแบบอะนะแต่ว่าก็จะเห็นแนวโน้มได้ชัดว่าผู้หญิงตั้งใจเรียนกว่ามี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน อ๋อแล้วก็ มาพูดถึงผู้หญิงในแต่ละภาคกันนะคะคณะวิศวะในภาคที่ผู้หญิงเยอะๆอ่ะคือเป็นวิศวะอุตสาหการแล้วก็วิศวะเคมีสองภาคนี้คือผู้หญิงผู้ชายอ่ะห้าสิบห้าสิบเลยนะแต่ว่าอย่างมี่อยู่ภาคโยธาใช่ไหมภาคโยธาจะมีผู้หญิงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหมือนมี่ได้ยินมาว่ารุ่นมี่อ่ะคือผู้หญิงเยอะที่สุด ในรอบหลายปีแล้วภาคโยธาก็จะเป็นภาคที่รู้กันว่าผู้หญิงน้อยนะคะถ้าน้องๆผู้หญิงคนไหนเข้าภาคอุตสาหการหรือเคมีแล้วอ่ะรับรองมีผู้หญิงเยอะแน่นอนไม่เหงา มาในเรื่องของการทำงานบ้างดีกว่า ว่าจบมาแล้วเราจะมีงานทำไหม เขาจะรับผู้หญิงไหม มันจะมีความต่างไหมถ้าเป็นผู้หญิง สำหรับภาคโยธานะคะ มี่คิดว่าอาจจะยังมีบางบริษัทที่เขา อาจจะยังไม่ค่อยอยากรับผู้หญิงเท่าไหร่ แต่ว่าเท่าที่มี่เห็นเท่าที่มี่สมัครงานมา งานโยธาก็มีผู้หญิงมาทำงานเยอะเหมือนกันนะคะ เขาก็รับเป็นปกติเลย มี่ว่าตรงนี้อาจจะอยู่ที่บริษัทด้วย ผู้หญิงทำงานหน้างานก็เยอะเหมือนกันนะคะ มีบริษัทเก่าที่มี่เคยทำงานอ่ะ ก็มี่ก็มีเพื่อนผู้หญิงที่ทำงานหน้างานกันหลายคนมากๆเหมือนกัน มี่คิดว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เปิดกว้างกันแล้วนะคะว่าความสามารถมันไม่อยู่ที่เพศแล้ว ผู้หญิงผู้ชายก็ทำงานได้เหมือนกัน แต่เอาจริงๆอ่ะผู้หญิงจะมีข้อจำกัดเรื่องการเดินทางนิดนึง ถ้าไปทำงานต่างจังหวัด หรือทำงานที่ต้องขับรถไปพักคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยให้ผู้หญิงทำนะคะ คือการรับเข้าทำงานอ่ะ ถ้าในกรุงเทพอ่ะมีว่าผู้หญิงผู้ชายเขาก็รับทำงานเหมือนกันนะคะ แต่ในส่วนของความก้าวหน้าในการทำงานอ่ะ อันนี้มี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามี่ยังเป็นคนที่เพิ่งเข้าทำงานเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็ดูที่ความสามารถดูที่ตำแหน่งของเรา เรียนก็ส่วนเรียนไป ทำงานก็ส่วนทำงานไป แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็จะเป็นเรื่องสังคม การคุยกัน การแซวกันอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบ้าง แต่มี่ว่าตอนนี้ผู้หญิงก็เข้ามาเรียนวิศวะเยอะเหมือนกัน ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆผู้หญิงที่สนใจเข้าเรียนวิศวะนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย